BP CHANNEL วันนี้เป็นโอกาสดีนะครับ ผมได้เจอกับเอเย่นต์ระดับชาติที่พานักบอลไทยเราเนี่ย ไปค้าแข้งในต่างแดนหลายต่อหลายคน ล่าสุดก็คือฟ้องปรเมศย์ อาจวิไลนะครับ ซึ่งไปอยู่ที่เจลีกนะครับ ก็คือคุณนพนะครับ หรือว่าน้องนพผมเนี่ยนพคุณทาทิพย์นะครับ
ครับ สวัสดี
อ่าเล่าให้ฟังหน่อยตอนนี้สถานการณ์ของฟ้องที่ไปอยู่นี่เป็นไง
จริงๆฟ้องตอนนี้ร่างกาย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็มีโอกาสได้ไปตอนนี้ครบสองอาทิตย์แล้ว
อืม อ่า
อาทิตย์แรกไปก็ทำทำได้ดีเกินคาดก็คือซ้อมเข้าตามแท็กติกแต่ว่าก็ยังไม่ได้
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็มีชื่อในแมตช์แรกแต่แมตช์ที่สองเนี่ยไม่มีชื่อเพราะว่าร่างกายไม่
ครับ อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ญี่ปุ่นไม่ได้เหมือนบ้านเราถ้าไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็จะไม่ส่งชื่อ
อืม อืม
แต่ว่าก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีก็ทีมงานกายภาพไม่อยากเสี่ยง
ครับ
แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่ามีความหมายเพราะว่าอยากจะใช้ระยะยาว
อืม
แล้วก็ฟ้องเซ็นสัญญาไปหนึ่งฤดูกาลครึ่ง
ครับ
ก็ยังมีเวลาอีกปีนี้อาจจะน้อยหน่อยเพราะว่า
อืม
ทางท่านผอ.คุยตะก็บอกว่าไม่ต้องรีบนะเพราะว่า
ตัว
เลกแรก
อืม
เลกสองเนี่ยเราแค่ปรับตัวแต่ปีหน้าหนึ่งซีซั่นเต็มๆได้ใช้งานแน่นอนเขาก็ขอให้ร่างกายพร้อมจริงๆแล้วก็เรียนรู้กับระบบแท็กติกใหม่ๆแล้วก็อยากจะให้ฟ้องเรียนรู้ภาษาญี่ปุ่นควบคู่ไปด้วย
ครับ อ่า อืม
ก็เขาเลยไม่อยากให้รีบ
ครับครับ
แต่ก็แนวโน้มที่ดีแนวโน้มที่ดีมาก
อืม คือถ้าเทียบความต่างระหว่างเจริญศักดิ์วงกรเท่ ซึ่งนกก็ดูแลอยู่ด้วย
ครับครับผม
อืม ฟ้องจะมีโอกาสมากกว่า
ฟ้องอ่ามีโอกาสมากกว่าแต่ว่าเรื่องของเท่เนี่ยที่ไม่มีโอกาสเพราะว่า
อืม
นับตั้งแต่แมตช์เจอกับอิบารากิเขายิงหนึ่งประตูหนึ่งแอสซิสต์อ่าก็ไม่เคยพูดที่ไหนมาเลยขอพูดกับพี่บีที่แรกเลย
ครับ
ก็หลังจากนั้นมาก็เท่ก็โดนจับไปเล่นซ้อมเซนเตอร์แบ็กบ้างแบ็กซ้ายบ้าง
อืม อืม
จริงๆเท่เหลือสัญญาอีกหกเดือนนะครับแต่ว่าด้วยสถานการณ์แล้วเท่เขาวิเคราะห์ตัวเองแล้วก็มาแจ้งผลกับผู้บริหาร บี จี
อืม
เราก็ตัดลงร่วมกันว่าก็ตัดสินใจกลับดีกว่าเพราะว่าถ้าซ้อมเซนเตอร์แบ็กไปนานๆ
อืม ครับ
มันมีผลกระทบกับเขาในระยะยาว
อ๋อ
ครับก็เลยเอ่อเรียกขอคุยกับโค้ชปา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 ก็มีการพูดคุยแล้วเขาก็บอกว่าถ้าเป็นอายุน้อยๆเขาอยากให้ทน
อืม
ต่อให้เล่นเซนเตอร์แบ็กก็ต้องทน
อืม
แต่ว่าถ้าอายุขนาดนี้ก็เขายอมรับในการตัดสินใจก็เลยก็เลยยอมกลับมามาตั้งต้นใหม่แต่ว่าสำหรับเขาก็เขาไม่ได้ถูกโยกไปเล่นตำแหน่งที่มันไม่ถนัด
ฮะ อ่า
เขาอย่างแมตช์อย่างที่ผมอยู่ช่วงนั้นพอดีสองอาทิตย์แมตช์แรกเขาอุ่นเครื่องเนี่ยคือครึ่งแรกเขาให้เล่น striker เลยหน้าเป้าแต่ครึ่งหลังเนี่ยเขาลองให้เล่นหน้าต่ำ
อืม ครับ
ก็อยู่ในใน position ที่เขาถนัด
อ่า ครับ อ่า นะครับ ก็นี่คือการการันตีว่าฟ้องจะมีอนาคตในการค้าแข้งในญี่ปุ่นแน่นอน ขอบคุณนพมากครับผม
ครับผมครับ
ครับ ครับ